โอ้ยแม่สาวพี่น้องเนาะต้นโตเนื้อหนังงามพี่น้องเนาะวัวสายเลี้ยงพี่น้องงามงามเป็นแม่สาวเลยพี่น้องเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันที่หนาวนี่พี่น้องเนาะหนาวแห้งเลยพี่น้องเนาะวันนี้หนาวจังนะ10 กว่าองศาพี่น้อง13 องศาออกจากบ้านมาพี่น้องหนาวแห้งอ่ะกะวัน อังคารที่13 มกราคม 2568 แล้วพี่น้องอ๋อ69โทษ69 แล้วพี่น้องเนาะมาชมงัวงามกันพี่น้องเนาะ อังคารนี่สิเป็นจังไดคอยชม ราคาวัวแม่สาวตัวนี้สวยๆพี่น้องเนาะต้นโตเนื้อหนังแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะถ่ายเพิ่นงามเป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นเปิดไว้จักบาทครับ
27,500
27,500เด้อพี่น้องเนาะ275เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองงามเด้อพี่น้องงัวตัวนี้งามถือว่างามถ่ายสูงอยู่145บวกลบแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดอ้าวเฮ้อเสียงหยังเฮ้อ <laughs> สองเทื่อแล้ว อ่ะงัวเขาสิเป็นงัว275เนาะครับเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสมแล้วเด้อพี่น้องเอาไปใส่พอขอกพอพอดังๆรับรองเลยเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้พี่น้องเนาะต้นโตดีสูงดีโค้งสร้างได้ยาวอาลาด อ่ะต่อรองได้จังน้อยเนาะครับเนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นนำเนี่ย
099
099
092
092
7996
7996เพิ่นมาจากไสเหรอ
มาจากอุบล
อุบลเฮาเนาะอำเภอใดลูก
ตะการ
ตะการบ้านหยังคือบ้านนี้
บ้านห้วยฝาย
โอ้บ้านห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะมาจากห้วยฝ่ายพัฒนาคันว่ามาจากตะการผมถามบ้านรถเพราะว่าผมเคยไปอยู่หันน่านพี่น้องเนาะอ่ะนี่ต้นโตดีสายเลี่ยงเอาไปพัฒนาต่อยอด275แม่สาวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องขอบคุณหลายๆลูกคุณหมานครับผมงัวงามเพิ่นได้พี่น้องงามดี อ่ะนี่มาเบิ่งงัวแม่สาวแม่ลูกงามขออนุญาตครับ อุ้ยลูกสาวมาโพดแต่ลูกสาวผู้ใดที่นี่คือ
KF31 ครับ
KF31 ป้าดพี่น้องลูกพอดังนี่แม่เพิ่นเป็นวัวสายพัฒนาวัวเอฟแม่เพิ่นวัวเอฟวัวพัฒนามาแล้วพี่น้องลูกสาวบ่ต้องห่วงป้าดพี่น้อง อ๋อไปไปไปป้าโทษป้าโทษป้าป้า <laughs> แม่บักใหญ่แม่บักใหญ่ไปแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขายไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะไปไปลูกไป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  ไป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  อ่ะไปเดี๋ยวมาเบิ่งงัวแม่ลูกกันพี่น้องงามๆอ่ะ ระวัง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  โอ้เพิ่นมาต่อลูกมันอ่ะพี่น้องเนาะเพิ่นมาแยกลูกมัน เอ้า เวียดก็จะได้ลูกมัน เวียดก็สนใจลูกอยู่เนาะ งัวแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้จังไดโคมนี่
62,000ครับ
62,000พี่น้องอุ้ยมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ดูลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งงามๆพี่น้องเนาะ62,000แม่โค้งสร้างได้เลยพี่น้องเนาะ โค้งสร้าง155บวกลบเลยงามอีหลีพี่น้องเนาะ62,000อ่ะ เพิ่นอยากมาขายแต่ลูกมันแยกลูกมัน62,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ วัวงาม แต่ลูกมันนี่ KF31 พี่น้องเนาะรายละเอียดประมาณ 5 เดือนได้เนาะประมาณ5-6 เดือนนี่แหละเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องโอ้ยงาม แต่ลูกมันคนก็มาซื้อแล้วถามซื้อแล้วพี่น้องเนาะมันงามจ่ายลูกสุดยอดเลยแม่นี่ลูกเท่าไหร่คือลูกที่เท่าไหร่เพิ่นนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยงัวลูกแรกพี่น้องไปต่อได้เยอะเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
065
065 084
084 4832
4832เลยพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงอันนี้คือสายเลี้ยงสุดยอดเลยสายพัฒนากินนมเจงครับพี่น้องผู้ใดงามๆ62เปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผมอันนี้งัวแม่ลูกพี่น้องเนาะ สายเลี้ยงผมจะพาไปสายเลี้ยงนะพี่น้องเนาะก่อนเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวเขาคอเขาฟาร์มราคากำลังขยับพี่น้องเนาะ เมื่องานนี้เพิ่นเปิดไว้62เพิ่นก็จะได้ขาย ประมาณ6เนี่ยแหละพี่น้องเนาะ ราคางัวอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะขึ้นดีใจน้ำเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ
ครับพอดีมีพลเมือง
เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ
ตัวผู้นะครับ ตัวผู้
คนหลายงัวหลายพี่น้องเนาะ
เตือพระ
มาเบิ่งพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้จับไปดอกเป็นว่าท่านผู้ใดเนาะ โอ้ควายควายควาย
แม่โครงสร้างดีๆเนี่ยของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ
สีดำ ท่านสงสัยว่าเป็นของเจ้าของ มาประสานทางกองด้วยกันนะครับ
ย่างต่อพี่น้องเนาะ
แล้วก็เมื่อ
ไปสายเลี้ยงก่อนนะพี่น้องไปหางัวงามก่อนพี่น้องไฟงัวงามของ
เก็บโทรศัพท์ไอโฟน
ห้อยต่อพี่น้องเนาะทางพี่อุ้ยงัวงาม
บ่ทราบว่าเป็นของลูกค้าท่านใด
ย่างขามรถเพิ่นมาพี่น้องเนาะ ไปรถ อ่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามห้อยต่อแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเนาะ ห้อยต่อขออนุญาตเด้อครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นสูงอยู่ประมาณ145บวกลบเป็นแม่สาวงามพี่น้องเนาะแดงบ่มีบอลแป้วบอลแมงเลยพี่น้องแดงจึงคือเป็นวัวแม่สาวเลยพี่น้องเนาะ ถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นน้ำไตแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะอ่ะนี่คืองัวเลี้ยง วัวสายเลี้ยงวัวแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะข้อหอยเบอร์จังไดหอยต่อตัวนี้
ตัวนี้27,000ครับ
27เนาะ27,000ได้แม่สาวตัวนี้พี่น้อง27,000เบิ่งเครื่องดำเลยพี่น้องเนาะเครื่องดำต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องงามของเพิ่น27,000ไปเบิ่งแม่สาวหน่อยของหอยโอมอีกตัวหนึงพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเท่าไหร่บาทนี่12,500แม่สาวน้อยพี่น้องเนาะดูราคาวัววันนี้ขยับมากพี่น้องเนาะ12,500พี่น้องเนาะตัวนี้27,000พี่น้องเป็นวัวแม่สาวเด้อพี่น้องตัวนี้ อันนี้แม่สาวน้อยงามๆพี่น้องเนาะ27,000เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเป็นแม่สาวประมาณ7 เดือนโดยประมาณยาวเด้อพี่น้องเนาะ ยาวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคาวัวมื้อนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยโอมก่อน <laughs> เท่าไหร่กันลูก ใช่ก่อน
0848268578 ค่ะ
โอเคอันนี้ห้อยโอมเอาห้อยต่อน้ำ
098 561 3465
โอเคนี่คือห้อยต่อจากลุ่มภูเขาพี่น้องเนาะสองแม่สาวแม่สาวใหญ่แม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะตัวนี้คือ12,000ตัวนั้น27,000มันหมาเด้อให้ได้ขายทั้งสองคนครับผมอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ ขออนุญาตครับ แม่ลูกกันบ่ครับนี่ แม่ลูกกันเนาะแม่ลูกลูกโตแม่พี่น้องเนาะแม่สาวน้อยแม่เพิ่นเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะงัวเอเพิ่น ถ่ายสูงประมาณ155บวกลบเปิดใส่กันบ่ครับ โคมนี่เท่าไหร่ครับผม 30,000 กับ 7,000 37,000เด้อพี่น้องสองโตแม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นโค้งสร้างเพิ่นได้เลยแม่เพิ่นโค้งสร้างได้เขาแต่งให้เรียบร้อยไปเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ37เด้อพี่น้องราคาเพิ่นเปิดไว้นี่คือลูกเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นลูกสาวพี่น้องเนาะ ลูกสาววัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง30,000 กับ 7,000 สองโตแม่ลูกอ่ะ ก็สูสีกับตัวเมื่อกี้นี้62เลยพี่น้องอันนี้คือราคางัวแล้วแต่เพิ่นเปิดไว้นะพี่น้องเนาะแต่ราคานี่37นี่น่าสนเลยพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นก็งามพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นงาม แม่เพิ่นสวยพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็งามพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเบิ่งแม่เพิ่นงาม ลูกสาวสวย37 2ตัว เปิดไว้เป็นโคมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะระวัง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 มันขี้ดื้อนะพี่น้องเนาะอันนี้คือราคางัวมื้อนี้พี่น้องเนาะอันแม่สาวหน่อยงามๆมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นกำลังมาต่อรองให้เพิ่นต่อรองก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสายเลี้ยงพี่น้องเนาะงัวสายเลี้ยง อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ แม่ลูกพี่น้องเนาะ37เพิ่นต่อตาแม่มันบ่ <laughs> เพิ่นกำลังเบิ่งแม่มันกำลังต่อตาแม่ ในแม่สาวหน่อยนี่แม่ของเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นให้จักบาทแล้ว <laughs> ขายบ่ได้ขายบ่ได้เนาะ เชนี่ของเพิ่น ระวังระวังระวัง โอ้ เพิ่นกำลังต่อลูกต่อแม่อยู่พี่น้องเนาะ สองตัวแม่ลูก37เด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองซะก่อนนะพี่น้องเนาะ37เพิ่นเปิดไว้ต่อรอง ให้เพิ่นต่อรองก่อนนะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองมาเบิ่งเล่มาเบิ่งเล่พี่น้องเดี๋ยวจะสิว่าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องโคมนี้37น่าสนพี่น้องราคาน่าต่อรองพี่น้องเนาะ อ่ะได้แล้ว เอาอีละดื้อน้ำดื้อน้ำ <laughs> แม่สาวหน่อยดื้อเพิ่นต่อ12ตัวนี้เพิ่นต่อ17นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเปิดใส่โคมเนี่ยคือ37นะพี่น้องเนาะ อ่ะซาโลเล่นี่สายเหนือพี่น้องเนาะเพิ่นลางคนเพิ่นก็บอกว่าทายผู้น้อยให้เบิ่งแน่นะพี่น้องเนาะทายชมเนี่ย อ่ะ ระวัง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  เพิ่นกำลังต่อรอง บ่ท่านใดกันบ่ครับ โอ้บ่ได้กันอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ก่อนเนี่ย063 002 2465อันนี้เพิ่นกำลังมาต่อรองเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาต่อรองเป็นแม่ลูกกัน37เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองนายหอยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆอันนี้แม่สาวน้อยของหอยลบพี่น้องเนาะของหอยลบบ่ทันเห็นหอยลบแต่ว่าเพิ่นมีผู้จูงไว้เป็นแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นน้ำไตเพิ่นแข้งขาเพิ่นงามเด้อพี่น้องเนาะ งามๆหัวตัวนี้งามถือว่าสวยแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวสิสอบถามราคาเพิ่นของหอยลบ ตัวนี้เปิดจังไหนครับนี่26เนาะ 26,000 ของหอยลบพี่น้องเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเนื้อหนังต้นโตดีเลยพี่น้องเนาะแข้งขาดีท้ายสูงอยู่ประมาณ140บวกลบนะพี่น้องเนาะโดยประมาณ เป็นงัวหอยลบเด้อพี่น้องเด้อหอยลบเดี๋ยวผมพอหอยลบผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เป็นวัวราคา 26,000 ราคานี้ขยับขึ้นแรงแรงมากพี่น้องวันนี้ขยับวัวแรง โดยเฉพาะสายเลี้ยงนี่แรงอ่ะ นี่คืองัวหอยลบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหาหอยลบมาเบิ่งสายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะสอบถามราคาเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะสายเหนือบักผู้น้อยคันสิว่าบ่ทายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เล่เฮาจักบาทครับตัวนี้
20,500
20,000 กับ 1,500เดี๋ยวเป็นเล่เด้อพี่น้องเล่ยาวอาดลาดเด้อพี่น้องเนาะบักผู้น้อยสายเล่สายขุน 20,015 บาทตัวขาวเท่าไหร่ตัวขาว
ราคา18,000
18เด้อพี่น้องขาวงามเด้อพี่น้องอู้แข้งขาเป็นตาใหญ่ไปหนางัวแนวนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าสายเล่สายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะสายเหนือผู้น้อย18 20,000 กับ 1,500 เนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปสร้างกำไรพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
083
083
129
129
6255
6255เด้อพี่น้องเอางัวไปขุนต่อยอดสร้างกำไรขอบคุณหลายๆมันครับผม18 20,000 กับ 1,500 เป็นสายซาโลเลเพิ่นอันนี้คืองัวเนื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคาวัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะงัวหลายเนาะพี่น้องเนาะงัวหลายเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อมาขายหลาย อ่ะ โอ้งัวอ้วนมาเบิ่งเวียดกำลังสนใจมาเบิ่งราคางัวตัวนี้สิเท่าใดพี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อเพิ่นบักใหญ่พี่น้องเป็นงัวขุนพี่น้องเนาะ เพิ่นขุนมาผมตีราคา3เพิ่นสิได้บ่พี่น้องเนาะเปิดไว้จังได๋คืองัวเฮาคือ เปิดไว้จักบาทครับตัวนี้
34ครับ
34โอ้ผมเดาใกล้เคียงเลย บักใหญ่พี่น้องว่าแม่นหมู เพิ่น อ้วนเป็นตาหนายเลยพี่น้องเนื้อเต็มเลยพี่น้องเนาะ34เพิ่นเปิดไว้นี่คือไม่ต้องไปทำอะไรอีก เลี้ยงไปเลี้ยงมา มันสิเป็นสร้างบ่ได้เนาะฮิปโปโอ้ยอ้วนครับพี่น้องเนาะบักฮิปโปใหญ่เลยพี่น้องเนาะยาว เทิงใหญ่เทิงยาวอ้วนพูดอุ้ยเบิงก้นนี่แห้งตันเพิ่นว่าพี่น้องเบิงก้นแห้งตันพี่น้องมาเบิงก้น ป้าดพี่น้องบักนาวตันเลยพี่น้องเนาะอันนี้34เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง อ่ะราคานี้สุดยอดเลยพี่น้องเนาะราคาดีครับใหญ่แห้ง เอาไปเป็นพอพันธุ์ก็ได้เลยเด้นี่ซาโลเล่ใหญ่ตัวนี้สายเนื้อได้เลยเนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
086
086
26
26
09241
09241เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้อง34เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองใหญ่ครับพี่น้องผู้ใด บักใหญ่เลยขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะหางัวงามให้พี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวงาม แม่ลูก แม่ลูกเปิดจังไดครับ โอ้ของเพิ่นเป็นงัวแม่ลูกอ่ะ เบิ่งพี่น้องผมพยายามหางัวงามให้พี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้37งามของเพิ่นพี่น้องเนาะ37นี่ราคาหน้าต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ งัวหลายพี่น้องเนาะงัวหลาย งัวหลายครับพี่น้องเนาะเบิ่งงัว อย่างต่อพี่น้อง เสียลบเฮาไปใส่เสียลบเฮา โอ้ไปรออยู่กำลังไปรออยู่เพิ่นได้มาตัวเดียวนี่บ่ครับ เรื่อยได้ขายไปแล้วโอ้ได้ขายไปแล้วหลายเติบแล้วตัวนี้26เนาะอันนี้คือราคางัวหอยลบเด้อพี่น้องเนาะ26อ่ะ มาเบิ่งผู้น้อยเพิ่นสิเปิดไว้จังได๋พี่น้องอันนี้คือผู้น้อย อันนี้18ตัวนั้น 21,500 นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผู้น้อยตัวนี้ร้อยเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายแล้ว เพิ่นได้ขายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งราคา แม่สาวได้ขายแล้วบ่ลูก เปิดจังไดลูก
13,500ครับ
13,500 เป็นแม่สาวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะเขาแต่งให้เรียบร้อยแม่สาวสายเลี้ยงอายุประมาณ10 เดือนนี่แหละพี่น้องเนาะประมาณ10 เดือนท้ายสูง130บวกลบเป็นแม่สาวหน่อยอยู่พี่น้องเนาะยังหน่อยอยู่เบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นเปิดไว้13นี่พี่น้อง 13,000ได้เป็นตาเลี้ยงเพิ่น ราคาหน้าเลี้ยงพี่น้องงัวตัวนี้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไปด้วยนะ
099ครับ
099
020
020
0937ครับ
0937พี่น้องนี่คือราคางัวแม่สาวหน่อยเปิดไว้เป็นตาเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเอาไปต่อยอดเอาไป เข้าคอกเข้าฟาร์มเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะราคานี่ต่อรองได้อีกต่างหากเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ก็แต่เห็นเสียลบเดี๋ยวพยายามไปหาเสียลบราคางัวเสียลบ อ่ะเสียลบมาขออนุญาตเบอร์โทรไว้เนี่ย
082
082
29
29
11069
11069 26งัวเสียลบเด้อพี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง เป็นจังไดราคางัวช่วงนี้
ค่างวดกัน
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นหลังจากปีใหม่มาแล้วเนาะเสี่ยลบเนาะ ขยับขึ้นเลยอ่ะ โอเคเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยลบเด้อขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมโอเคครับผมนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเห็นงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องโตนั้นบักใหญ่เดี๋ยวผมหมุนไปว่าท่านใดพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งให้โตนั้นหัวโลนน่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งถ่ายเบิ่งพุ่งอ่ะอีหลาให้ไปในเด้อลูกเด้อให้ไปในเด้อ ให้ไปในลูกให้ไปใน <laughs> เจ้าทินเพิ่นขออนุญาตเพิ่นเด้นี่ ขออนุญาตเพิ่นเจ้าทินเพิ่นเพราะว่าผมสิไปเบิ่งงัวแม่ใหญ่ตัวนั้นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งงัวใหญ่เพิ่น โอ้ยงัวใหญ่ตัวนี้พี่น้องเนาะ งัวใหญ่งัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะบักใหญ่เพิ่น ท้ายสูงอยู่150แม่ลูกกันบ่พี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเพิ่นอ่ะไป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 ครับไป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 เป็นแม่ลูกกันไปไปลูกไปไปไปเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะนี่เพิ่นเอาไปเขาคอกแล้วพี่น้องพ่องาม มาขออนุญาตเพิ่นป้าดใหญ่พี่น้องเนาะ ท้ายสูงอยู่160บวกลบเป็นงัวสายพันธุ์ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ ใหญ่เป็นวัวเอฟเพิ่นสายเลือดสูงขออนุญาตนำเด้อครับเด้อแม่ลูกกันบ่ครับ ว้ายนี่แม่นี่โอ้นี่แม่สาวบ่โอ้เป็นแม่สาวใหญ่พี่น้องป้าดเพิ่นผสมไว้แล้วบ่เฮ้ ยังอยู่เนาะใหญ่แห้งเปิดไว้จังไหนใหญ่ๆนี่ จักหมื่นก่อน40,000 บาทเด้อพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งพี่น้อง40,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเนาะหัวใหญ่ ตัวน้อยแม่สาวน้อยเท่าใดบัดนี้ 14,500แม่สาวน้อยพี่น้องเนาะแม่สาวใหญ่นี่40,000พี่น้องอุ้ยใหญ่ครับพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวเลยพี่น้องเนาะแม่สาวสายพัฒนาเลยพี่น้องพูดอ่ะใหญ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งหน้าเพิ่นเป็นโลนแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นแต่งเขาให้เรียบร้อยเป็นวัวเอฟ สายดังสายดังแน่นอนพี่น้องเนาะ14,000กับ 40,000โอ้14,000กับ40,000เลยพี่น้องเนาะใหญ่แห้งพี่น้องวัวเบิ่งตาถ่ายเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าเบิ่งต้นโตให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงแคบอยู่ เดี๋ยวผมสิขยับไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขยับให้หาเพิ่น อ่ะยางมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยใหญ่แห้งเนาะ ใหญ่แห้งพี่น้องเนาะ 40,000อ่ะพอเดชาว่าจังได14,500 โอ้อ่ะได้มาอยู่บ่เฮามื้อนี้
จักบาทตัวน้อยๆนี่ ถามเพิ่นซื่อๆดอก ขายหมดแล้วได้มาสองตัว
โอ้ โอเคหมานคักเนาะ40,000 14,500อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย098 894 8240นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดพี่น้อง เวียดกำลังมาให้เพิ่นให้เท่าใดล่ะเวียดนั่น โอ้ ว่า อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมงัวใหญ่พี่น้องเนาะอ่ะนี่คือบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องเนาะ คึกคักมากวันนี้ได้ขายกันดีราคาขยับแรงนะพี่น้องเนาะราคาแรงวัวมีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยง อ่ะเนาะผมคลิปแรกนี่ผมย่ามสายเลี้ยงให้นะพี่น้องเนาะให้พอพี่น้องหางัวไปเลี้ยงนะพี่น้องเขาคอเขาฟาร์มผมสิพาเบิ่งงัวเลี้ยงให้นะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งนะพี่น้องเนาะ คนมาซื้อหลายหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อหลาย คึกคักพอสมควรคือคักพอสมควร อ่ะ
ลูกก็ค่อยหกพันก็ขายเดียว โอ้ขายลูกมันแยก โอ้ย
ผมสิหาสายเลี้ยงให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยง พามีเนาะพี่น้องเนาะ หาสายเลี้ยงพี่น้องรับชมกัน มาทาง บ่เห็นพ่อมีไปส่งงัวบ่พี่น้องเนาะอันนี้แม่ลูกกันบ่นี่เนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้อง <laughs> เป็นแม่ลูกกันบ่ครับนี่
บอ
โอ้บ่เนาะ แม่สาวน้อยเฮาเปิดจักบาทฮือ 15,000 พี่น้อง 15,000 แม่สาวน้อยพี่น้องเนาะแม่สาวน้อย 15,000 ลดได้ต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะ อ่ะแม่โค้งล่ะเท่าใด
แม่โค้งกับ15,000
โอ้ทอกัน2ตัวทอกันพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่โครงตัวนี้แม่สาวหน่อยงามงามเนื้อหนังตนโตมาเต็มเลยพี่น้องเนาะสุดยอดเลยเอาพัฒนาต่อยอดได้15เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงพี่น้องฟ้าวเอาไปเลี้ยงเด้อช่วงนี้ปีใหม่มา หางัวเขาเลี้ยงพี่น้องงัวงามเพิ่นงามงามมันยานรถค่อยๆค่อยๆ15ทอกัน2ตัวพี่น้องเนาะตัวหนึ่งโครงตัวหนึ่งงัวเลี้ยง เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกับไรเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังตัวหนึ่งเอาไปเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพัฒนามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย เบอร์โทรครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อีลา เป็นตาเลี้ยงนี่พี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้นี่แม่สาวน้อยงามงาม ตัวนี้เขาบ่ได้แต่งผู้ใดมักบ่แต่งเขาก็ได้เนาะ
089 4222
089 4222
421
421เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็พ่อเสียงเนาะ
พ่อเที่ยง พนมไพร
พนมไพรเด้อพ่อเสียงพนมไพรเพิ่นได้งัวโครงตัวหนึ่ง15งัวแม่สาวน้อยตัวหนึ่งกับ15ขอบคุณหลายๆมันครับผมผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดก็ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวพอมีขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อมันหมานครับผม งัวพอมีเพิ่นได้มาจังใด เพิ่นได้มาหลายตัวเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้มีเทิงสายโครง สายเนื้อสาย เลี้ยงก็มีพอมีเพิ่นไปใส่ครับนี่ โอ้เพิ่นไปส่งงัวพอมีเพิ่นไปส่งงัวอยู่แม่สาวน้อยครับเปิดจังได๋ฮะ
แม่สาวน้อยมัน จูงไว้ถ่ายเพิ่นซื้อ
โอ้จูงไว้ท่าเพิ่นจูงไว้ท่าเพิ่นบ่แม่นงัวเพิ่นพี่น้องเนาะนี่เพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง ย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนงัวหลายเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เห็นแม่สาวน้อยตัวนึงเดี๋ยวผมสิไปหาเพราะผมพยายามเปิดสายเลี้ยงให้พี่น้องมาแล้วบ่พ่อมีครับสวัสดีครับหมานอยู่บ่ โอ้เอาโอเคครับผมมันหมานครับผมพอมีเฮาเอามาเบิ่งงัวแม่สาวนะพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น งัวงามเพิ่นพี่น้องสายเลี้ยงผู้ใดอยากเอางัวเขาเลี้ยงช่วงนี้ราคากำลังขออนุญาตครับเขาเปิดจักบาทครับผมนี่
18,500
18,500 18,500 เป็นแม่สาว สูงอยู่140บวกลบพี่น้องเนาะต่อรองได้ประมาณ10กว่าเดือนเนาะ งัวประมาณ10กว่าเดือนยังไปต่อได้หลายพี่น้องเนาะยังใหญ่ไปหลายได้เบิ่งน้ำไตเบิ่งแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นสีเสมอกันไม่มีแป้วมีแมงสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ 18,500 เพิ่นเปิดไว้เอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเป็นสายเลี้ยงแม่สาวสายพัฒนาเพิ่นมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นหน่อยนะ
081
081
967
967
1392
1392เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้งัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สายเลี้ยงอันนี้แม่ทองบ่พี่น้องเนาะ งัวทองเพิ่นบ่พี่น้องโตบักใหญ่พี่น้องเนาะ โตบักใหญ่ งัวเนื้ออ้าวเวียดกำลังมาต่อรองเนาะเวียดกำลังมาต่อรองเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะเห็นงัวงาม ชุดหนึ่งพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นได้ขายกันล่ะไปถามราคาสอบถามราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเฮาเปิดไว้จังไดใหญ่ๆนี่เฮ้ย เปิดไว้จักบาท32เป็นงัวใหญ่พี่น้องเนาะโครงสร้างบักใหญ่32เพิ่นเปิดไว้ใหญ่เลยพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นใหญ่เอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อแม่แยกลูกมา32เพิ่นเปิดไว้อันนี้คือวัวต่อยอดพี่น้องเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเอาโครงสร้างไปพี่น้องเนาะเอางัวโครงสร้างไปสร้างเนื้อสร้างหนังเพิ่นว่าเนาะ32เนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองอันนี้32เนาะครับเนาะ อ่ะเพิ่นเปิดไว้ ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งทีละ32เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองแยกลูกมาอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม อ่ะขออนุญาต094 3900 620เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยต่อรองได้ราคานี้ขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือราคางัวเนาะผมเห็นงัวตัวนึงงามๆพี่น้องเนาะเพื่อนได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะอุ้ย แม่ลูกมาสอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่ลูกสาวงามๆพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง เพิ่นขายไปเท่าไหร่คือนี่คือ เพิ่นขายไปเท่าไหร่
โอ้มันขายไป49,000ครับ
สองตัวนี่
สองตัวเลยครับลูกแม่ที่สวยเลย
ปาดลูกงามเนาะ
ลูกงามครับนี่
โอ้ย49เพิ่นขายไปพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นพี่น้อง สองตัว49เพิ่นพี่น้องเนาะ สองตัว49เพิ่นขายไปแล้วงามพี่น้องเนาะ อุ้ยมาเบิ่งลูกงัวลูกงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องปาดมางามแต่พี่น้องเนาะ ซะมางามแต่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องปาด เฉพาะลูก
65นี่แม่ลูก
โอ้อันนี้แม่ลูกเพิ่นเปิดร่วมไว้65ปาดลูกสาวไหม จะมาชายลูกงามแต่พี่น้องเนาะงัวตัวนี้ โอ้ย แม่สูงอยู่155บวกลบนี่แม่เพิ่น แม่ลูกแรกได้เนาะ
ครับลูกแรก
ปาดมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงลูกจังได๋มาโพดเนาะแม่นี่เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแล้วเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง
เนี่ยกระทับแล้ว
ปาดแม่ทับไว้แล้วอันนี้ลูกผู้ใดนี่
ลูกปีเตอร์
ปีเตอร์
ครับ
โอ้เป็นงัวนอกสายนอกพี่น้องเนาะแม่ทับ
ว่าสายหนกแม่กระทับปีเตอร์คือเก่าเพราะว่า
โอ้ใส่พอเข้าไว้
แม่น
พี่น้องเนาะ
ว่าเมื่อไหร่ลูกดีเขาเลยใส่เขาเก่าเลย
ปาดอ่อนซ่อนมาอ่อนซ่อนลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ ปาด
ยัง อยู่
คันตาลูกมันเท่าไหร่ ถ้ามีคนอยากได้ลูกมัน
ลูกมัน4 บาท
4เนาะป้าดพี่น้องมาเบิ่งงัว งามพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดวัวสายพัฒนาพี่น้องเนาะสายเลือดสูง เบิ่งที่ละพี่น้องเนาะเอาไปแต่งเขาเอาพี่น้องเนาะงามๆต้นโตเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะรวมแล้ว65เนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเด้อพี่น้องเนาะแม่ท้าไว้แล้วเด้อพี่น้อง2ตัว3หัวใจขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
097
097
037
037
4087
4087เด้อพี่น้องฟ้าวโทรมาเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมสุดยอดสุดยอดปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ